อาภุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสาภโรโควินัน เตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโก อภิวาทนาสิริสเนจังวุนทัง โนจันตารโอธรรมัง ติอายุวันโนสุขัง ภารังอายุโทภลโท อธิคาจติอายุงทตวา สุขันจะปฏิภาณโททีขายุยตวาโหติ อายาโทปปัจจติ ติรัตนันตยัน ตยเตชะสาธุคโรคพยาเวลาโสกาส
แต่ว่า
ตุตุปัน
เราได้รับรับจาก ทุนมาคือการติดตั้งเท่านั้น การบำรุงรักษาเนี่ยเรายังไม่มีงบตัวนั้นนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องจะสนับสนุน คณะกรรมการ
ที่ในทีที่เชิญพวกผมมาร่วม
ก็
ทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ การทำบุญใส่บาตรนั้นเป็นการสะสมอริยทรัพย์ ให้พวกเราไปใช้ภพหน้าได้ สมบัติที่ผมมีสมบัติที่ท่านทั้งหลายมีนั้นเป็นของสมมุติเป็นของในวันที่สิบเอ็ดมกราคม ตรงกับวันพุธนะครับ ใครสะดวกไป ใครไม่สะดวกไม่ว่ากันนะครับ ไปสะสมบุญไปทำบุญวันเดียว ได้พระถึงสิบเจ็ดวัด มีพระมาทำบุญที่บ้าน เจ็ดสิบเก้ารูป ไม่รวมพระที่มาเทศอีกสามรูปนะครับ ไปร่วมสะสมอริยทรัพย์ไปใช้ภพหน้ากันนะครับ มีทศพลหิมพานต์ก็มาเทศน์พร ส่งท้ายปีเก่าให้พวกเราฟังด้วยนะครับ มีแล้วท่านทำใจใจใสๆทำก็เพราะให้ท่านให้ว่าง ไปเติมอาหารที่บ้าน ห้ามท่านทั้งหลายอย่าได้นำอะไรติดไม้ติดมือไปที่บ้านผมอย่างเด็ดขาดเพราะจะไปลบที่บ้านเปล่าๆที่บ้านผมมีพร้อมหมดแล้ว ก็กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพ กราบ
เออปฏิทินหมดแล้วเหรอฮะปฏิทิน เนี่ย ขอบคุณมากครับ ครับครับครับ ได้ครับ
ครับ นอกจากชาวหมู่บ้านสมชายที่มาร่วมงานเราแล้ววันนี้นะครับ ซอยสมปรารถนาหรือว่าชุมชนสมปรารถนาชุมชนสมซอยอภิรมย์นะครับ ก็มานะครับ ศรีบัณฑิตสามก็เข้ามาร่วมงานกับเราวันนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยนามได้ทุกคน